ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้ อ่ายายเวียนเพิ่นมีแม่สาวผสมผสมแล้วครับอ่าแม่สาวหน่อย มาเปิดราคาแพ็คคู่ครับ อ่า ส่วนแม่นี่จะเป็นลูกของ
เอสามหนึ่ง
เคฟสามหนึ่งครับ ใบหลอดมีครับนี่ครับแม่นี่ อ่าแล้วก็เพิ่นว่าผสม
สมแล้วครับทายาท
ผสมแล้ว ผสมทายาทซีไว้ครับ เดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนครับเดี๋ยวคอยเบิ่งแต่ละตัวครับใบหลอดเป็นใบหลอดของแม่นี่เด้อครับนี่ นี่ครับเป็น บัตรประชาชนเพิ่นครับนี่ เป็นลูกของสามหนึ่ง เป็นผสมแล้ว นี่หลอดครับ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพิ่นลงถ่ายรูปซื่อ
อ่าส่วน เพิ่นผสมครับเพิ่นผสมตัวนี้ครับนี่ เค ดี เอฟ เก้าแปดห้า ทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับนี่ เพิ่นผสมวันที่ สิบ สิบเอ็ดสิงหาครับนี่
รอผ่านรอบ
รอผ่านรอบครับ ใบหลอดครบครับ เอามาเบิ่งรายละเอียดต้นโต อ่าแม่แรกครับ
นี่
เพิ่นเปิดราคาแพ็คคู่ เปิดเวลามันได้ยังเวท
เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ ต่อรองราคาใดเนาะยายเวทเนาะต่อรองราคาใดครับพี่น้องนี่ครับกับแม่นี่ แพ็คคู่เบิ่งแม่นี่ก่อนท้ายหลายมันได้ยายเวทท้ายสูง
ถึงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดครับแม่นี่
แม่น้อยร้อยสามสิบห้าครับ
แม่แรกนี่ครับ แม่นี่ท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ด อ่าตำหนิมีบ่ยายเวท
บ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีครับเพิ่นรับประกันตำหนิให้ ขาทุกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำหนิครับ เบิ่งครับแดงดีครับ แม่นี่ตำหนิบ่มี
นี่
หนา
ลูก
ความหนาความจนได้เลยครับแข้งขาใหญ่ๆสีแดงๆจับได้บายได้เนาะยายเวทเนาะ
ลูกพ่อจับไปก่อน ใช้มันลูกมองไหนลูก ครับ
เอาเบอร์โทรยายเวทนะ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ ผู้ใดสนใจ อยากได้ไปเลี้ยงกะโทรเข้ามาต่อรองราคาเอาเด้อครับ ราคายกเจ็ดเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้า
ห้าพันบาท เจ็ดหมื่นห้าพันบาทราคาแยกกับหลังไม่เอาครับพี่น้อง
ครับ
หลังไม่เอา พิกัดหน้าคอกคนกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาชมตัวจริงต่อรองราคาเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ สองตัวนี้ครับ
นี่ก็เสื่องคือกัน
จูงยางจักรอบกันนะเนี่ยเวทแม่นี่
เดินลูกเดินเดิน
ยางจักหน่อย ผมยางบ่ได้เด้อครับผมเลยให้เพิ่นจูงยางให้
มาเดินเดินดีๆ
จังว่าลูกค้าถามเพิ่นคือบ่ย่าง
ฟังชื่อช่องไว้ครับผมหนุ่มรถเข็นครับชื่อช่องก็คือนั่งรถเข็นนี่แหละครับ อ่า มีช่อง YouTube ถ่ายคลิปงัวไก่ก็มีครับ เบิ่งครับ สีสะดืองามเลยครับ
น้องก็ได้น้อง
แดงเป็นแดงครับ ยกได้แยกได้ครับคุณครับน้อง
กันแล้วมันอยากย่าง
ความยาวความ หนาความลึกได้เลยครับ
กินหญ้ามันค่ำแล้ว
เอาเอา แม่น้อยเนี่ยเวทเอาแม่น้อย
อ่ะยืนลูกยืน
แม่น้อยนี่จะเป็นลูกพริกแดงครับแม่น้อย แม่นี่ เป็นลูกพริกแดง ได้ปีนึงเนาะ เนี่ยเวทเนี่ยจอม เดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งครับมีใบมีหลอดเกลื่อนครับ แม่น้อยสาวน้อยครับ นี่ครับใบหลอดเพิ่น นี่ครับออกยี่สิบแปดสิงหาคมหกห้าครับ ประมาณปีหนึ่ง นี่ครับใบหลอดเพิ่น พอเห็นเป็นไดครับ ใบหลอดครบครับ ครับ มาเบิ่งรายละเอียดต้นตัวงัวครับ ท้ายสูงรายไหนเนี่ยเวท
ร้อยสามสิบห้าครับ
ท้ายร้อยสามสิบห้า ตำหนิบ่มีเนาะเนี่ยเวทเนาะ
รับประกันตำหนิให้เบิดครับ
รับประกันตำหนิให้ขาทกขาถอนสวงสุดนางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง แม่นี่ยาวครับแม่นี่ทึ่งยาวทึ่งหนาทึ่งลึกครับ สีสะดือก็งามเลยครับ แข้งขาใหญ่ๆสีแดงครับ ตะนอก ใหญ่คือกันครับแม่นี่ ตุ้มจริงกับบ่มีเนาะเวทเนาะ
บ่มีข่าวรับประกันเบิดครับ
รับประกันเบิดเบิ่งครับ
ดากต้นๆคือกัน
เบิ่งท้ายครับ ท้ายหนาๆตันๆหูครับเสื่องจับใส่ลูกใส่ก็ได้เนาะเวท
ใส่ลูกใส่ในเบิดครับงวดสองตัวนะครับ ยกได้รูปได้คำได้ครับ
เบิ่งครับ
แต่ว่าตอนนี้หิว จะเข้าไปหาหมูในคอก
มันก็เริ่มจะค่ำแล้วครับพี่น้องก็เลยมาช้าครับเมื่อนี้อาจุงย่างจักรอบกันยังเวท
มาเดินมานี่ลูก
ไปลายัง
เดิน
แดงน้อยแดงดีครับพี่น้องเบิ่งครับ
เดินลูกเดิน
ถ้าเพิ่น ย่าง
ยืนสวยๆ
ยาวเป็นยาวครับอันนี้ ผู้ใดสนใจเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับ มักแม่ใดก็เลือกเอาครับหรือว่าอยากได้ทั้งสองก็ กิ่งกังเข้ามาได้ครับมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้องเพิ่น เอ่อ ว่าแยกก็ได้แต่ว่าโทรมาหลังไมค์เพิ่นว่า ยกได้แยกได้ครับ
แยกได้ยกได้
อยากได้แบบใดก็โทรมาต่อรองราคาเอาครับราคาเพิ่นเปิดไว้ให้พี่น้องต่อรองแล้วครับ แม่สาว สาวผสมแล้ว กับแม่สาวน้อยครับพี่น้อง มักแบบใดก็จังเลือกเอาครับอยู่ไกลอยู่ไกลเขามาเบิ่งก่อนก็ได้ครับ มาเบิ่งกะโทรเข้ามาหาเพิ่นซะก่อนครับเผื่อเพิ่นบ่อยู่บ้าน เอาเบอร์โทรอีกรอบแหน่ยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาได้ครับพี่น้องพิกัดนาคอกกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับก็มาส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง แดงๆเลยครับทั้งสองแม่ แดงๆครับ แดงดีทั้งสองแม่เลยครับ เบิ่งครับหน้าหนาตันตัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีมาเรื่อยๆครับว่างามๆมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแบ่งปันพี่น้องครับ
เที่ยวปานยังว่าเขากอกพูดทายัง
ราคาก็ จับต้องได้ครับครับคอก
พูด
ฟ้าวเขาคอกครับก็เลย
หิว
ห้นแหน่จักหน่อย นี่ครับมื้อนี้ก็มีอยู่สองตัวนี่แหละครับ มื้อนี้ มีอยู่สองตัวครับมื้อนี้รถกับบ่อยู่ครับเพิ่นไปส่งงัวคือครับมื้อนี้หมอติมเพิ่น
เบิ่งน้องละเล่งผีเดี๋ยวน้อง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
แม่เบิ่งแม่มาเบิ่งน้องละเล่งผี
เออเออเบิ่งน้องเบิ่งน้องกูสิเบิ่งโยงบอกว่า